รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแล้วก็ Line in นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะครับโมเดล ซี เอฟ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ใช้งานเต็มระบบนะครับเลขเคาน์เตอร์เดินสายพานใหม่ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟตรงรุ่นแถมให้นะครับหัวกลมนะครับ นะฮะเป็น Made in Japan นะครับ แล้วก็มีช่องใส่ถ่านมีฝาปิดรังถ่านครบนะครับสำหรับตัวนี้รังถ่านสะอาดนะครับเลข serial เครื่องยังอยู่นะครับ นะฮะ เป็นถ่านทั้งหมดหกก้อนนะฮะเบอร์ดีอันนี้ไม่ได้ลองให้นะครับใช้งานแต่รังถ่านสะอาดนะครับน่าใช้งานได้ปกตินะครับ มีสายคล้องถ่านเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เลข serial ของเครื่อง นะฮะสภาพรังถ่านสะอาดนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้โดยตรงเสียงดีเสียงแน่นนะครับเบสหนักนะครับมี อี คิว ปรับมี ตัวปรับมีเบสมี เสียงแหลมนะครับใช้งานได้หมดตำหนิก็คือพวกปุ่มอย่างเงี้ยไม่มีปลายปลายเสามันหักซึ่งไม่ได้มีผลอะไรนะฮะไม่ได้ใช้เลยที่หักนะครับใช้หลักๆก็มีตรงนี้นะครับ ปุ่มฟังก์ชันก็คือ Radio กับเทปนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นตัวเกี่ยวกับ record ให้อยู่ตรง ระดับตัวนี้อยู่เสมอนะครับ volume ไมค์นะครับ ตัว select นี่ไม่ได้ใช้ level นี้ได้ใช้อยู่ normal รองรับเทป normal metal นะครับแล้วก็เทปโครมนะครับอันนี้ใช้นะครับ ระบบไฟหน้าปัดใช้นะครับ มี volume นะฮะวิทยุก็เปิด on ตรงนี้นะครับ
ก็ได้ แจ้งข้อหาถึงสามข้อหาคือฐานฆ่าผู้อื่นโดย
วิทยุเนี่ยผมจูนให้ใหม่เรียบร้อย
ผลจำคุกสิบห้าปีแล้วก็
นะครับ
ไม่เป็นแจ้งไว้
น่าจะถึงประมาณ
เป็นที่ลักลอบเดินทางกลับเข้าประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติต่างๆเพื่อกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทย
หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ประมาณ โดยประมาณนะครับ ปกติมันจะรับได้ถึงเก้าสิบนะครับแต่หน้าปัด
ซึ่งหน่วยงานด้านความมั่นคงได้เพิ่มมาตรการในการตรวจตราอย่างเข้มงวด
เลขหน้าปัดจะไม่ตรงนะตรงเอฟเอ็ม นะเพราะผมจูนให้ใหม่แต่เอเอ็ม
ทั้งนี้ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่
ตรงปกตินะครับ เอ เอ็มเลื่อนมาด้านล่าง
ประกาศสองฉบับของกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงแรงงาน
เอ เอ็ม ก็รับคลื่นได้ปกติ เอ็ม วียูทุกอย่างติดนะครับ
ที่อนุญาตคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาที่ครบวาระการจ้างงาน
นะฮะ ฐานะไฟ ไฟหน้าปัดติดนะครับ
หรือการอนุญาตให้พำนักในเขตที่ได้รับอนุญาต
อันนี้เอ เอ็ม นะครับ เอฟเอ็มเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ
เดี๋ยวไปเล่น
นี่ฮะ ปกติถ้ามาเดิมๆฝั่งนี้มันจะไม่มีคลื่นเลยนะครับแต่ตัวนี้จะเริ่มได้มีคลื่นตั้งแต่แปดสิบสองไป
จะเห็นว่าราคาพืชผลการเกษตร
Oxy Bangkok
อันนี้แปดสิบ แปดอย่างเงี้ยนะ
Bookings via มาขณะที่ช่วยให้ประ
น่าจะถึงหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกโดยประมาณนะครับ
ราวบทบัญญัติศาสนา
งานอย่างถูกต้อง
ที่แฟนๆเขียนจดหมายมาเยอะมากแล้วก็น่ารักด้วยเดี๋ยวชั่วโมงแรกมาเปิดอ่านกันนะครับประมาณสองทุ่มครึ่งกับ
โดยประมาณนะครับ
อี เอฟ ค่ะ
อันนี้เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม นะฮะ
E F M.
ก่อนพิพากษาลงโทษให้จำคุกยี่สิบหกปี
อันนี้เก้าสิบห้า นะครับ
แล้วก็เกรงว่าจำเลยจะหลบหนีจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างฎีกา
สำหรับคลื่น เอ็มคอต นะฮะ ทดสอบอัดนะฮะอัดจากวิทยุลงเทป
ยกร้องนะยกคำร้องการประกันตัว
การอัดจากวิทยุลงเทปอัดจาก Line in ลงเทปใช้หลักการเดียวกันนะครับกด
ก็เลยทำให้ ลุงพลเนี่ยยังต้องคุมขังอยู่ในเรือนจำระหว่างที่ฎีกาอยู่นะคะคือคดีนี้เนี่ยยังไม่สิ้นสุด
play บวก record นะครับ กด play บวก record นะฮะเวลาใช้อย่าลืมนะปุ่มนี้ห้ามกดขึ้นเด็ดขาดเวลาอัดเห็นไหมฮะมันจะไม่ได้ยินเสียง
ผ่านมาสัก หว่างที่จะต้องรอศาลฎีกาเพื่อจะตัดสินขั้นขั้นสุดท้ายเนี่ย
ต้องกด off ลงมาตรงนี้นะครับสำหรับ record นะครับ
เขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะขอยื่นประกันตัวใช่ไหมคะน้องโน่ง
volume ขึ้นลงปกตินะครับ ปรับเบส ปรับ เสียงแหลมได้หมดนะครับ
แต่ปรากฏว่าศาลก็ไม่ให้ประกันตัวนี้นะคะ
เสียงดีนะฮะ ตัวนี้ลำโพงตัวใหญ่นะครับ
โดยคำร้องคัดค้านการประกันตัวของอัยการศาลสูงสุดจังหวัดมุกดาหารบอกว่า
เลขเคาน์เตอร์มีเลือนบ้างนะครับตามกาลเวลานะมันจะเลขมันจะเลือนบ้างนะครับ
คดีนี้ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษามาแก้
เทปก็เลื่อนลงด้านล่างแล้วก็ขวาเดี๋ยวมาลองฟัง
มุกดาหารบอกว่า
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้
คดีนี้ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิ
นะครับ ต่อไป Line in Line in ก็ให้อยู่ในโหมดวิทยุนะฮะ มันจะเขียนว่า Radio and Line in จะอยู่ด้วยกัน ด้านข้างนะครับ จะมีช่อง อย่าซูมแบบหนึ่งนะครับ ด้านข้างจะมีไมค์นะครับ รีโมท Line in หูฟังมอนิเตอร์ แล้วก็ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ มอนิเตอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ Line in เสียบตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเสียบ Line in วิทยุมันจะไม่ได้ยินเห็นไหมฮะ มันจะ off เลยนะครับ ถ้าเราถอด Line in ออกปุ๊บ
จังหวัดมุกดาหาร
เนี่ยเสียงวิทยุจะมานะครับ
จะนำตัวจำเลยเนี่ยมาขังที่เรือนจำจังหวัดนครพนม
แล้วเราเสียบ Line in ปุ๊บเนี่ยเสียงวิทยุจะตัดแล้วก็เข้าโหมด
เนื่องจากโทษ
Line in นะเปิดอุปกรณ์ภายนอก สามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกนะฮะเข้ามาฟังนี้ได้โดยตรงเลย สามารถ ดี ไอ วาย นะ สามารถ ดี ไอ วาย ทำเป็นลำโพงบลูทูธได้เลยนะครับ โดยบลูทูธหางปลาเดี๋ยวนี้มีให้ซื้อถูกๆเยอะแยะนะครับนะฮะแล้วก็กดอัดนะครับ อัดนะฮะตัวนี้ เวลาอัดเนี่ย Record Mixing Auto นะฮะ มันจะเสียงมันจะดังขึ้นมาเองโดย auto นะครับนะฮะหน้าปัดก็ติดปกติ เข็มตรงนี้ก็สวิงปกติ อันนี้อาจจะอุปกรณ์ภายนอกนะครับ เสียงแน่นนะฮะ เบสแน่นนะฮะ เนี่ยเพิ่มเบสหยุดกด stop มันก็จะ drop หน่อยนึงนะครับ เพิ่มเบส off เบส เสียงแหลมเบสนะฮะนะฮะสำหรับตัวนี้เบสแน่นมากนะครับอ่าลองฟังดูถ้าถอดออกจะเป็นวิทยุทันทีนะครับ แล้วก็ off นะฮะแล้วก็ขวาขวาซ้ายขวาเต็มระบบนะสายพานใหม่นะฮะอันนี้แทดเมื่อกี้นะฮะอันนี้ถอดออกแล้วนะครับครับออกมาอ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงเทปนะครับขวาซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะเป็นสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ เสียงนี่ชัดเจนชัดแจ๋วไม่มีไม่มีหย่อนมียานว่าปรับ
就不该对
ปรับมาตรฐานเรียบร้อยนะครับ
你痴迷，牺牲了我自己。从前的甜言蜜语，如今在哪里？啊
เต็มระบบนะฮะสำหรับตัวนี้ปุ่มพอสทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ
啊
เสียงแน่นเสียงดีเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มเบส
我后悔爱上了你
ลำโพงตัวใหญ่เบสก็จะหนักนะ
为你哭泣。
明知道我不该爱你，偏偏又爱上了你，怪只怪我自己。回忆起当年的情。
โอเคนะครับ รีวิวคร่าวๆประมาณนี้ ขอบคุณครับ